วันนี้เราทำอะไรกับเฟืองท้ายไปชมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย Vespa กัน Vespa คันนี้เป็น Sprinter 150 ใช้น้ำมันเฟืองท้ายอยู่ที่ 270 มิลลิลิตร มันจะใช้น้ำมันเฟืองท้ายทั้งหมด 3 หลอด ถ้าใครที่ใช้แค่ 2 หลอดคือน้ำมันเฟืองท้ายจะขาดไป 30 มิลลิลิตร ถ้าจะถามว่าเติมแค่ 2 หลอดขับได้ไหมนั่นคือขับได้ครับเพราะว่าน้ำมันมันก็น้อยลงไปแค่ 30 มิลลิลิตรเท่านั้น แต่ถ้าขี่ไปนานๆหรือขี่ระยะทางไกล ความร้อนมันก็จะขึ้นเร็วกว่า มันจะร้อนกว่าคนที่เติม 270 คือถ้าจะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ว่าความร้อนคุณต้องทำใจหน่อยว่าความร้อนคุณจะขึ้นเร็วกว่า และร้อนมากกว่า คือความร้อนคุณจะสูงกว่า เหมือนที่ผมกำลังเติมอยู่นี้ 1 หลอดมันจะได้ 120 มิลลิลิตร 2 หลอดมันจะได้ 240 มิลลิลิตร เติมใส่เฟืองท้าย Vespa มันจะใช้ทั้งหมด 270 เพราะฉะนั้นจะขาดไป 30 คุณต้องเพิ่มเข้าไปอีก 30 มิลลิลิตร เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นี่คือเพิ่มเข้าไปอีก 30 มิลลิลิตร เพื่อให้มันได้ค่าที่มาตรฐานที่สุด พอเราเติมได้ปริมาณที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดล็อกให้แน่น คลิปนี้จะมีการตัดเนื้อหาบางส่วนออกเพื่อให้คลิปมันกระชับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมลืมขั้นตอนนั้นหรือเปล่า ผมลืมขั้นตอนนี้หรือเปล่า คือผมตัดออกนะ ไม่งั้นคลิปมันยาวเกินไป เห็นหน้าตาลูกค้ายิ้มแย้มผมก็มีความสุขแล้ว คลิปนี้ม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ